โอเคครับผมขออนุญาตกราบสวัสดีค่ะซึ่งทุกท่านอยู่กับช่องเอาไมโครโฟนเซอร์ไฟ รีรีวิว
Welcome back, Barry.
มา 695 Abarth อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยเด้อ คือ กูพูดไปอย่างวะมึงดูดิเดี๋ยวพูดซ้ำไปก็ไม่รู้ มารถคันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีอะไรเด็ดๆมากแต่ frame rate ตอนนี้ ของผม drop งี้ก็ไม่รู้อะ รถแพทใหม่มาทุกคันนี่เป็นรถที่อย่างที่บอกไปว่า มาจากภาค4หมดเลย ยกเว้นรถ DLC นะ อันนั้นรถใหม่หมด แล้วก็ใช้ตังค์ซื้อด้วย นั่นแหละครับผมไม่มีตังค์อะ299เลยมั้งไม่แน่ใจคือกูอยากซื้ออยู่นะแต่กูไม่มีตังค์ กูไม่มีตังค์เลย คืออย่างแบบเศร้าอ่ะอย่าง sad อ่ะทรงอย่าง bad แต่กู sad ไปก่อนอะไรเงี้ย <laughs> อะไรวะเนี่ยวิเชีย แต่อย่างนี้ก็ดูซิ่งๆดีนะอันนี้แล้วกัน ไปใหญ่ไปเลย19คันนี้ขับหน้าด้วย ก็แง่ด้วยแฮชแบ็กเนาะ จัดทรงหน่อยไหม เฮ้ยจัดทรงได้วะ อย่างนี้ดีกว่า ประมาณนี้ จัดทรงเสร็จเลย เอาวะ ทำไมอยู่มาตรงนี้มา frame rate ตกวะ กูว่ากูไม่ได้เปิดอะไรเยอะนะ เอาวะ ไป เสียงก็เอาเรื่องอยู่นะ โอ้ คือว่าแล้วใส่เลย802ไป ดิสเบรกจะไปเบิ่มเบิ่ม เอ๊ะเดี๋ยวมันข้ามไปนี่ไปนี่หว่าโชค ใส่เป็น drifting ใส่นี่ไป โลเคก็ใส่ไป สุดท้ายจบที่น้ำหนัก ต่อไปมาเรื่องนี้กัน โอ้โห เดี๋ยวซี speed มาเพิ่มเหรอ จัดไปแล้วกัน ไปไม่ได้ใส่ซี speed มานานแล้วไป โดนค่าเสียหายไปเท่าไหร่ฮะ 75,000 นอนนอ ไม่กอด มาทีนี้เราต่อไปเราก็ต้องไปโหลดลายกันเนาะ แต่คำถามคือคันนี้มาแต่งไงดี ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจ ไอ้นี้สวย เอ้ยอุ้ยมาอย่างงี้แจ่มดีอย่างเงี้ย เดี๋ยว มาทุกอันจริงๆเฮ้ยอย่างเงี้ยแจ่มแจ่มแจ่ม คาร์บอนไฟ เฮ้ยอย่างเงี้ยน่าสนเหรอวะแล้วมาหลากสีด้วยนี่หว่าของคนเนี้ย มีสีแดงดำแดงดำฟ้าดำ ชมพู อันนี้ดำเหลือง black neon yellow อันนี้ neon green แน่นอนฮะ เขียวดิวะ <laughs> เราอย่างนี้เราใส่เขียวต้องยืมถุยไม่ใช่จะอย่างนั้นทุกคนอย่า มัน ก็ถึงมันจะถูกกฎหมายก็เหอะ <laughs> มา กลับมาข้างนอกเฟรมยัง drop เดี๋ยวนะ หรือเป็นเพราะว่ากูอยู่ ออนไลน์วะ โลวิดีโอเลย อะไรวะเนี่ย มันน่าจะมีข้อผิดพลาดสักอย่างหรือมั้งคิดว่า ก็ไม่มีนี่หว่า หรือว่ากูต้องเซตเกมใหม่ปะเนี่ยอยู่ดี frame rate เกมมันก็แบบ ร่วงวูบร่วงวูบเลยอะไรวะเนี่ย ก็งงเหมือนกัน น่าจะเกิดข้อผิดพลาด ละมั้ง แต่ก็นั่นแหละ มันจะไม่60 เฟรมแล้วนะอันนี้บอกอันนี้นะตอนเนี้ย แล้วแต่ช่วงด้วย ภายใน แต่มันดูเหมือนรถแข่งเลยนะคันนี้Abarth ดูดิภายในไม่ยังไงนี่เลยอะ เอา sorry เอากดผิด กูต้องไป เชิญใหม่อีก ไปแข่งก่อนคันนี้ไม่ได้ดูว่าอยู่คลาสอะไร ลืมไปเลย น่าจะ Super Hot Hatch หรือมั้งคิดว่า หรือไม่ก็ Track Toy อันนี้เดานะ Abarth อยู่ Hot Hatch เฉยๆโอเค แต่มันดูเหมือน สเปคมันภายในรถอะมันดูเป็นรถแข่งจ๋าๆเลยอะ ไม่นับโอเคนะโอเคกูแต่งเอง แต่กระจกอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าคิดนะ แต่พิเศษนี้น่าจะเปลี่ยนตัวจานเบรกด้วย สี่จานเบรก แต่ก็ไปเจอพวกออดี้อะเนาะ ปะ Let's go โอ้โห backfire พุ่งยับเลย ในกรณีรถขับหน้าคันนี้ออกตัวนี้ ใช้ได้เลยอ่ะ ถ้าในกรณีของรถขับหน้านะ ด้วยคันนี้ออกตัวใช้ได้เลย จะต้องดูไปเรื่อยๆก่อน โอ้ลื่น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  แม่งเอ้ยลื่นว่ะ ปึ๊บ ชะลอ ไปเว้ย โอ้ยิงเอายิงเอาเลยปั๊บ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 อย่างเงี้ย เฮ้ยจังหวะนี้แซง เออ ไปเว้ยไอ้เชี่ย frame rate ร่วงยับมาก สงสัยต้องไปดาวอะไรบางอย่างหรอมั้งคิดว่า frame rate ถึงได้ drop ขนาดนี้เนี่ย โอ้ เชด แรงคุมไม่อยู่เลยเมื่อกี้ ไปเว้ย โอ้โหแม่งตรง อยู่ตอนนี้ แต่ก็ตามใครไม่ทันเลยอ่ะ นี่ก็ตามแบบเร็วๆนะ เฮ้ย เชี่ยเรโนมาว่ะเฮ้ย เจี๊ยแตก speed แตกได้เลยเนี่ย ตรงยาวๆนี่สู้ยากกันเนี่ย เออตรงยาวสู้ไม่ได้เลย คือแตกอย่างเครียดน่ะ คือแบบแพ้เรโนเลยอะเมื่อกี้เรโนแบบจี้ติดตัวแบบเฮ้ยโนเข้ามานี่สิ ครับผม จะว่าไปดูของดีอะไรประมาณนั้นอะเออ ว่าไปนั่น เออแต่เรื่อง grid perform คันนี้ดี grid ดี คุมดีนะ เออ เลี้ยวแบบบางโค้งไม่ต้องผ่อนอย่างเงี้ย เออไม่ต้องผ่อนมาก เดี๋ยวโค้งเนี้ยเออปล่อยไหลกดเลย แต่โค้งนี้ต้องผ่อนเหรอ โค้งอันตรายโค้งอันตราย ถ้าโค้งนั้นไม่ใช่ซูเปอร์คาร์นี่คือ เอามาอยู่อย่างเดียว Finish เย้3 นาทีเลยเหรอวะ คุณนาเอาเรื่องอยู่นะ เออนาเอาเรื่องอยู่ ได้อะไร 15,000ถามจริง โอเค ต่อไป จูนพิเศษ1เซต อันนี้มีเซตอะไรบ้าง ขอเซตดีๆอ่ะ All view deck top season easy easy อันนี้ S1 top เหรอ โอ้ไม่มีไปถึง S1 เลยเหรอวะ ว่ะ เชี่ยอันนี้ก็น่าสดนะเข้าจริงอ่ะ ได้ไป S1 แต่ hot hatch เฉยๆอ่ะ ประเด็นคือมัน hot hatch เฉยๆไง แต่ถ้าไป season ส่วนใหญ่ season ไม่ค่อยถึง S1 หรอก ตัว hot hatch อ่ะ ไปแค่นี้เราจะไปแค่นี้ ไม่ก็ B เลยอ่ะ โอ้ Active Aero มาเต็ม ล้อเดิมด้วย ไป ไหนดีวะ อากาศร้อนๆนะแบบนี้ชาโกชากันลาอะไรวะเนี่ย มันร้อนอ่ะ นี่เขาดีกว่าปะ ไหม เอ้เหลือนี่ดีกว่า ขับเข้าเมืองดีกว่า ไหนๆเป็นรถกระเปียกละ รถ hot hatch ก็ต้องแบบ จะ frame rate กูน่าจะร่วงยับยับไม่ยับกี่นะ โอ้ยยางออฟโรดด้วยถามจริง แหม เดือดแน่นอนอันเนี้ย ไม่ใช่ gameplay นะหัวกูเนี่ยเดือด แม่ง frame rate drop ยับแน่ๆเลย กูอาจจะบ้า แต่ก็ไม่เป็นไร เราไม่ลองไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง เอาล่ะ ลุย ไป โอ้โห ช่วงนี้ขับสี่ไม่พุ่งใช้ได้เลยเว้ย โอ้สไลด์สไลด์ มาเดี๋ยวเว้ย ไป ไล่ตามเลยไล่ตามไล่ป่วน แสง สวย อ่ะ เหวี่ยงมานิดหน่อย เออ โอ้เบรกเบรกเบรก โอ้อันนี้เมื่อกี้แบบสไลด์จัดเลย ก็จะพอมาเป็นเซตอย่างนี้นี่ มันแทบกลายเป็นรถไอ้นี่ยังได้เลย กึ่งกึ่งดิฟได้เลยมั้งเนี่ย รถมันไอ้นี่มากเลยอะสไลด์อะ คือแทนที่ว่าแต่ก่อนมันจะเกาะถนนใช่ไหมอันนี้คือแบบเหมือนจะสไลด์แบบ oversteer นิดๆอ่ะ เออ เอาว่ะ ไล่ตามไล่ตาม ชิดชิด กล้วยชนไม้ ป่าเอ้ย เออ โอ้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 ยโอ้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 ย โอ้ย ลื่นไปหน่อย คุณน่าจะยากอะเนี่ย น่าจะยากน่าจะยาก โอ้ยเบรกไม่อยู่ เซตดีนะแรง แต่ คุมยากไปหน่อย แอบคุมยากไปหน่อยตอนจังหวะเบรกอะไรอย่างเงี้ย คุมโค้งอาจจะถูกๆถ่ายได้แต่เบรกนี่ ยาก ที่สองไปดิ อีกแล้ว ไม่แย่ไม่แย่โอเค งั้นเอาไว้แค่นี้แล้วกัน เจอกัน part หน้า part นี้ก็ ไว้เจอกันจ้า